ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ก็ คัน ที่สอง วันนี้ รีวิว2คันเลยสองคลิปนะครับ150กับ125บาโวอันนี้ NKT ครับ NKT นิ่งๆครับ ที่ผมเคยลงไว้นะครับที่ผมเคยลงไว้ที่ขับนิ้วเดียวครับนี่แหละครับนี่ครับนิ้วเดียว170ไม่มีสะบัดเลยครับนี่รุ่นนี้นะครับ ดีมากใครเอาไปใช้ไม่ผิดหวังสักคนครับ ขับไปตลาดค้าขายนะครับนี่นิ้วเดียว เบาวิ่งไม่เหนื่อยเท่ากับซาเล้งเลยครับ เบาสบายครับ นี่ครับ อาจจะมารีวิวละเอียดเหมือนกันครับเหมือนกันทุกคลิปครับคันนี้จะมีไฟเสริมนะครับมีไฟเสริมนี่ครับ มี LED เสริมอีกไฟหน้าไฟนี่ติดปกติครับใช้งานได้ปกติปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ ปัดน้ำฝนมี กระจก เสริมขึ้นมาอีกกับกระจกเสริมครับ กระจกเสริมนี่ครับ กระจกเสริมขึ้นมา เสริมหล่อขึ้นมาอีกนะครับนี่มีบลูทูธเขา ตัดสายออกไม่ได้ต่อนะครับไม่ต้องไปไล่เองครับนี่สายบลูทูธยังอยู่นะครับลำโพงบลูทูธนี่ครับ ยังอยู่นะครับลำโพงตัวบลูทูธ ก็ยังอยู่ครับนี่เสริมขึ้นมาใส่ของได้อีกครับนี่สายครับนี่สายลำโพงสายไฟยังอยู่นี่ครบครับอยู่ครบ
จ๊ะจิ๊ก
สงสัยเขารำคาญเขาเลยตัดออกมั้ง <laughs> ไม่รู้ครับแต่คือไปไล่เอาครับไม่ได้ไล่ให้ครับ นี่ครับ
เลิศ
มีกระจกเสริมขึ้นมา
สลิด เลิศ
ครับ สตาร์ทมีมือสตาร์ทเท้า มือสตาร์ทเท้าเดินหน้าถอยหลังปกติครับ เบรกมือก็ อยู่กิ๊กเหมือนกันครับเหมือนกับคันนั้นเลยครับเดินให้ดู
จุด
ครับ ดันนี่ครับ เบรกมือก็ใช้ด้านได้นี่ครับ เบรกมือก็ใช้งานได้ปกติครับ หลังคา อยู่ละเอียด หลังคาให้ดู หลังคาก็ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาด ล้อก็ดอกยางยังดีครับดอกยางยังดี นี่ครับ เปิดท้ายได้3ด้านเหมือนกันครับ ไปท้าย ด้านท้ายนะครับ ครับ ด้านข้างด้านนี้ให้ดูหลังคาด้านนี้ นี่ครับ หลังคาก็ยังดีครับยังดียังกิ๊กอยู่เลยครับ ครับหลังคาหน้าก็ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ ละเอียดครับ ล้อก็ล้อหน้า นี่ครับ ดอกยางยังมีดอกมีลายมีดอกอยู่ครับ มีลายมีดอกมีตุ่มเส้นตุ่มเส้นติ่งก็ยังอยู่เลยครับ อย่างกับคันนี้ครับเส้นติ่งก็ยังอยู่ครับนี่ติ่งพวกเส้นติ่งยังอยู่เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวคันนี้ อ๋อคันนี้ไอ้ต้องถอดตัวนี้จะยกกระบะได้ครับยกได้เหมือนกันครับแต่มันติดหลังคาครับล็อกหลังคาตรงนี้ เนี่ยยกมาได้เดี๋ยวส่องให้ดูครับส่องให้ดู แบตเตอรี่ก็ดีๆครับ เครื่อง NKT NKT ครับ NKT นี่ครับเครื่อง NKT นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างให้ดูครับ ล้อ
ขึ้นมาก
เดี๋ยวให้ดูด้านท้าย ครับ เอานี่อยู่ชัดๆเลย
เอาลำ
โชค แหนบนะครับ โชคแหนบยังดียังใหม่ยังกิ๊กอยู่เลยครับ นี่ครับช่วงล่าง ครับล้อก็โอเคครับ ท้ายก็ กระบะ กระบะ เปิดท้ายให้ดูครับเปิดท้ายให้ดู ครับเปิดท้ายแน่นเนี่ย เปิดได้ง่ายครับ นี่เปิดอย่างนี้ขึ้นลงสบายครับ ดูรอบคันก่อนนะครับ ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน นี่ถังน้ำมัน ลงมาดิ ให้ดูเครื่อง นี่ครับเปิดเลยนี่เปิดเครื่องครับ ผมมีมีพัดลม พัดลมก็มีนะครับพัดลมก็มี
ระบายเดียว
ระบายความร้อนด้วยพัดลม นี่ครับเครื่องครับ NKT เลยครับเครื่องของเขาเลยครับ ยี่ห้อเลยครับ เครื่อง ดีๆครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ขับนิ่งครับขับนิ่งรุ่นนี้ไม่มีสายไม่มีสะบัดเลยครับ <laughs> อย่างที่บอกขับนิ้วเดียวเลยครับครับเครื่องนั้นนี่เห็นชัดเลยครับด้านนี้เห็นดูชัดๆเลย NKT นี่ครับ NKT ชัดๆเลย เห็นชัดๆเลยครับ ช่วงล่างดีครับช่วงล่างดีไม่มีผุไม่มี สนิมนะครับคัสซีช่วงล่าง ล้อก็ปกติครับ ศูนย์พวกนี้ไม่ต้องพูดถึงครับศูนย์ครับตรงดิ้งครับ ตรงดิ้งเลยศูนย์ นี่ก็เปิดตรงนี้นี่ก็ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันใจจุใจครับเติมเต็มถังนี่ลืมเลยครับ <laughs> เติมเต็มถังนี่ลืมเลยไม่รู้เติมตอนไหนเข้าไปปั๊มใหญ่เติมเต็มถังไว้เลย ไม่รู้ว่าเติมตอนไหนลืมเลยครับ เครื่องสี่จังหวะ นะครับ ตรงนี้สวิตช์ปิดนะครับตัวนี้สตาร์ทติดครับเปิดตัวนี้ครับ จะสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ท safety ครับคือก็ต้องกำคลัตช์เลยสตาร์ทเลย
โอเค
ต้องนี่เป็นน้ำมันนะครับ เข็มบอกน้ำมันนะครับเนี่ย ตัวนี้ นะครับสตาร์ทติดนะครับ ครับ เอาสตาร์ท เดี๋ยว ด้านไหน นี่คือไฟ อ้าว กำไว้ นี่ครับ สตาร์ทเสียง นิ่มๆครับ เสียง ปล่อยสตาร์ทแล้วปล่อยเลยนะครับสตาร์ทแล้วปล่อยได้ครับไม่มีปัญหาครับ นี่ครับเบาเครื่องเบานิ่มเบิ่งนะ ครับฟังเสียงเครื่องใกล้ๆเลยครับ ครับ ฟังเสียงเครื่องเร่งให้ดู เร่งให้ฟัง ครับ ตัวนี้เดี๋ยวบางท่านจะเร่งไม่ขึ้นนะครับบางท่านตัวนี้คือปิดโช้คอะไรมันโช้คนี่ครับ อันนี้ครับจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ เวลาขี่บางทีจะเร่งไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ ต้องดันมาด้านนี้ไว้ครับตัวนี้
คันเร่งค่ะ
รุ่นนี้จะมีรุ่นนี้ครับจะมีตัวนี้ครับรุ่นนี้รุ่นอื่นจะไม่มีครับ
คันเร่งค่ะ
จะมีตัวนี้ คือคล้ายๆโช้คนะครับคล้ายโช้ค
สี เราไป
แบบโช้คนะครับ นี่คือปิดนี่คือเปิดนะครับ ปิดจะเร่งบางทีจะเร่งไม่ขึ้นครับเร่งเร็ววูบครับตัวนี้ครับต้องเอามาด้านนี้ครับ นี่คือไฟหน้าครับไฟหน้า นี่กดนี่คือติดไฟหน้า เปิดตัวนี้ด้วย จะมีไฟเสริมนะครับไฟเสริม นี่ครับ จะมีไฟเสริมตัวนี้ นี่ไฟเสริมติดครับไฟเสริม ติดแล้วดูไฟหน้าเวลาไฟหน้าแล้วก็ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ เห็นไหม เปิดไฟหน้าดิ เปิดไฟหน้า ไฟหน้าตรงนี้ เด็กไม่รู้จัก นั่นแหละนี่เปิดปิดไฟตัวหน้า เปิด นี่ครับ เปิดปิด นี่ครับจะตัวนี้จะติดครับสลับกันนะครับLED นี่สลับกันครับ กดตัวนี้เลยครับ คือกดตัวนี้ กดตัวนี้ลงไฟข้างล่าง ปิดตัวนี้ไฟข้างบนเนี่ยคือปิดไฟหน้าตัวนี้ ปิดไฟหน้าตัวนี้เลยครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวดิ เสียงไฟเลี้ยวมีเสียงนะครับ ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ครับไฟเลี้ยว ให้ดู ละเอียด <laughs> กระจกใสปิ้งครับกระจก หน้าก็ใสปิ้งเดิมๆครับกระจกนี่ครับมองทะลุเลยครับ ปิด ระบบ คลัตช์มือกระจกปัดน้ำฝนเนี่ยปัดน้ำฝนให้ดู ปัดน้ำฝน ปัดน้ำฝนครับนี่ครับ ฝนตกมองเห็นทางครับฝนตกมองเห็นทาง ฝนตก จะมองเห็นทางครับปัดน้ำฝนเหมือนกับรถยนต์ครับถ้าฝนตกนี่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนไปไม่ได้เลยครับเหมือนกันครับสามล้อต้องมีที่ปัดน้ำฝนเหมือนกันครับ ถึงจะไปได้ครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ อยากดูตรงไหนอีก ดูหลังคาอีกไหม ดูหลังคา ด้านในด้านในครับด้านในนี่ ดูแค่ด้านในก็พอครับหลังคาเนี่ยไม่มีขาด นี่ครับภายใน หลังคายังดีเลยครับนี่ตัวนี้ยางรองกันกระแทก
เออ
ผ้าจะขาดครับ ด้านบนไม่มีขาดนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ผมจะให้เด็กขับให้ดูระบบเกียร์คันนี้ จะแตกต่างนะครับจะแตกต่างเป็นระบบเกียร์รถผู้ชายนะครับเหยียบลง นี่เหยียบลงนี่จะเป็นหนึ่ง ดึงแล้วก็ไปอีกก็ได้ครับต้องถอยขึ้นจะเป็น2 3 4 5ครับ เวลาจะว่างก็ถอยลงไป1 2 3 4 3 4 3 2 1สุดหนึ่งคือกระเดาะขึ้นหน่อยเดียวก็เป็นเกียร์ว่างครับ ถ้ากระเดาะขึ้นมาอีกก็จะเป็นเกียร์2ครับเป็นแบบนี้ครับ
2 4
ถ้าเหยียบลงจะเป็นหนึ่ง เหยียบลงไปอีกไม่ได้ครับไม่มีไปไม่ได้ครับต้องกระต่อขึ้นมาครับจะเป็น2 3 4 5ครับถ้าต่อมาหน่อยเดียวจะเป็นเกียร์ว่างครับต้องต่อแรงๆครับมันจะขึ้นมาเป็น2ก็ทีนี้ก็เบาๆเลยครับ3 4 5ได้ครับ อันนี้ไม่เคยขับอันนี้ไม่เคยขับเกียร์แบบนี้เลยเดี๋ยวดูจะขับได้ไหม เอา ลองดูดิ เนี่ย กำคาดก่อนนะ ไป เอาปิดท้ายก่อนปิดท้ายก่อน มันล็อกได้ไหมไอ้ขี้จ่อย เดี๋ยว นั่นเข้า มันจะฟิตหน่อยนะครับ
ต้องการความรุนแรง เฮ้ย
โอ้ อ้าวล็อกล็อก ล็อกล็อก วิธีล็อกรู้จักไหม ขึ้น นี่ตัวนี้ประจำครับเนี่ย <laughs> มาตรฐานตัวนี้สามล้อคันไหนโดดขึ้นหมดครับ ไปได้ไหมอันนี้ เนี่ยไม่เคยขับเกียร์แบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ เคยขับ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยไปได้ไหม <laughs> บอก ยังไม่เคยขับแล้วเพิ่งบอกเมื่อกี้นะครับ เพิ่งบอกระบบเกียร์ ว่าไปเข้ายังไงไปยังไง เพิ่งบอกไปได้อยู่ เดี๋ยวก็จะให้ขับรอบแล้วก็เดินหน้าถอยหลังให้ดูครับ ปกติครับคันนี้นิ่งมากครับคันนี้ อันนี้ สบายเลยครับ <laughs> ไม่หนักเท่าซาเล้งเลย ที่บอกว่าขับนิ้วเดียวพอดีเขาทำถนนครับ ถ้าเขาไม่ทำถนนก็จะขับ70นิ้วเดียวให้ดู70 80แต่นิ้วเดียวครับนิ้วเดียวเลย ครับให้ดูเลยคันนี้ แบบคันก่อนนะครับที่ผมลงไว้คันก่อนๆนะครับ ที่ผม ขับให้ดู70นิ้วเดียวแต่นิ้วเดียว ขับได้ไหมอันนี้นึกว่าจะขับไม่ได้ นี่ครับกันแดดกันฝนไปไร่ไปสวน ไปนาไม่มีเถียงนาไปได้ครับคันนี้นี่หาผ้าใบมาปิดด้านข้างหน่อยนึงฝนตกไม่ต้องเปียกครับ <laughs> ฝนตกไม่เปียกเลยครับนอนได้ครับเป็นเถียงนาแบบเถียงนาเลยครับอย่างที่บอกครับมีหลายคนที่เอาไปเป็นเถียงนาเลย <laughs> ทำเป็นบ้านเลยรถบ้านเลยครับ เอาผ้ามา คลุมครับผ้าใบมาปิดท้ายปิดด้านข้างด้านท้ายครับ ที่นอนใส่สบายครับฝนตกไม่มีเปียก นอนเป็นเถียงนาได้ไปไร่ไปสวน เสบียงขนเต็มลำไปได้ครับคันนี้ เดี๋ยวจะให้ถอยหลังให้ดู คันนี้ถอยหลังก็เหมือนกันนะครับ ระบบถอยหลังก็ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นอ้าว เดี๋ยวถอยหลัง เนี่ยถอยหลังก็จะดึงขึ้นครับ นี่ครับดึงขึ้นเนี่ยตัวนี้ นี่ก็ถอยหลังได้ ครับถอยหลัง นิ่งครับเนี่ยถอยหลังยังไม่มีสายเลยครับถอยหลัง คันนี้นิ่งดีครับตรงดิ่งดี ถอยหลังไปไม่มีสายเลย ครับ เดินหน้าก็แค่เหยียบลงแค่นี้เดินหน้าได้เลย ไปต่อได้เลยครับนี่ครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร <laughs> ง่ายๆครับง่ายๆครับ สนใจก็เหมือนเดิมครับติดต่อ สอบถามเข้ามาได้ครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ครับ ดีกว่าไปซื้อมอไซค์คันละ 6-7 หมื่น <laughs> ครับไปได้เป็น10เลยคันนี้ เคยบรรทุก10กว่าคนครับไปได้สบายครับ ถ้าซาเล้งเนี่ย10กว่าคนเนี่ยผมว่า ฉีกเลย <laughs> อันนี้สบายครับ เนี่ยถังไอ้น้ำ200 ลิตรเต็มถัง400 ลิตรนะ เข้าไร่เข้าสวนเนี่ยสบายครับ นี่ ปล่อยคลัตช์แล้วเอาเกียร์ว่าง เกียร์ว่างปล่อยคลัตช์ ครับ ก็ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ที่เดิมครับ ไม่มั่นใจก็ ทักไลน์ ID 789 AE มาดูหน้าสดๆดูรถสดๆก่อนโอนตังได้ครับ <laughs> ทุกครั้งครับไม่ใช่เพราะผมทุกคนครับต้อง ถ้าโอนมีการโอนก็ ดูหน้าเลยครับไลฟ์สดดูหน้าดูรถเลยครับ คนกับรถอยู่ด้วยกันนะคือนั่นคือตัวจริงนะครับถ้าอุ้ยติดธุระโอนก่อนเดี๋ยวจะส่งให้ดูทีหลังนี่อย่าครับอย่าโอนครับ ต้องโอนตอนนั้นโทรตอนนั้นแล้วก็เห็นตอนนั้นเลยครับ ถ้าเขาอยู่บ้านครับอยู่บ้านเดี๋ยวกลับบ้านค่อยดูก็ได้ครับเขา บ่ายเบียงนะครับพอกลับบ้านเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ค่อยโอนนะเพราะว่าอุ้ยถ้าคนอื่นเขาจะเอาก่อนนี้รีบๆนี่เร่งๆนี้อย่าครับอย่าเลย ถ้าไปเอาโอนตัวนี้คนอื่นจะเอาก่อนนี่ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับมันครับ <laughs> ปล่อยมันเลยครับไอ้พวกนี้ครับจะเร่งรีบเขาจะมาเอาแล้วนี่ <laughs> คนจะมาเอาแล้วนี่นะครับไม่ต้องไปหลงกลมันนะครับ ครับ ดูหน้าอย่างที่บอกครับดูหน้าดูตาดูรถเลยไลฟ์สดดูเลยครับดูตอนนั้นเลยเห็นตอนนั้นเลยครับ นะครับคือของจริงตัวจริงไม่มีโกงกันครับ นี่ครับ มาคันนี้กิ๊กเลยครับเก็บสีให้อย่างดีครับคันนี้ มือสองสภาพมือหนึ่งเลยครับเนี่ย เด็ก ผมว่าเด็กอนุบาลเขาขับได้ครับคันนี้ <laughs> เบาครับ มันไม่เหมือนกับซาเล้งครับไม่เหมือนซาเล้งครับ นี่ครับ อย่างที่ผมขับเลยครับขับให้ดูครับขับมือเดียวนิ้วเดียว สบายครับ ก็ติดตามนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ เริ่มว่างครับช่วงก่อนทักเข้ามาหลายคนอยู่ครับไม่มีของครับ จุ้งภารกิจเยอะครับตอนนั้นช่วงนั้นครับ ทักเข้ามาเยอะเลยคืออย่างที่บอกครับจำเบอร์ไม่ได้ครับนี่รุ่นนี้มี 3-4 คนนะบอกให้หาให้ นี่คันนี้แต่เบอร์หายครับเบอร์จำเบอร์ไม่ได้ มา ลองขับดูได้ครับมาลองขับดูได้ครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่ว่าครับ มีรถมากระบะตอนเดียวมากระบะแคปก็ได้ครับนี่เอาแคปเอาใส่แคปมานะครับนี่ เอาใส่รถกระบะแคปมาได้นะครับนี่แต่ต้องเปิดท้ายครับเปิดท้ายมัดดีๆครับ แต่จะให้ดีตอนเดียวครับตอนเดียวมาใส่เลย คันใหญ่นะครับคันใหญ่อยากให้ดีตอนเดียวมาใส่มันจะพ้นกระบะนะครับ ตอนนี้มันเลยกระบะออกไปครับ เหยียบอยู่เปิดกระบะท้ายครับนึกภาพไหมเหยียบกระบะท้ายนิดนะครับ คันใหญ่ครับแต่คันเล็กนี่ มันจะไม่พ้นกระบะเยอะครับ คันนี้มันมีสิทธิ์จะไหลลงนะครับ <laughs> จะไหลลง ครับถ้าตอนเดียวมีปัญหาสักคันครับถ้าตอนเดียวมาเอาขึ้นสบายเลยครับคันใหญ่ๆ กระบะตอนเดียวนะครับ ถ้าแคปก็รุ่นนี้ได้ครับนะคุณได้รุ่นนี้ระยะทาง 300-400 โลไปสบายครับนี่ คันเล็กๆแคปกระบะแคปได้ครับขึ้นกระบะแคปได้แต่คันใหญ่คันใหญ่แต่ตอนเดียวก็จะดีครับคันใหญ่ๆครับ เหมือนเดิมครับก็ฝากไว้ด้วยครับจ๊ะเอ๋มือหนึ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จะมีมาใหม่ๆเรื่อย อัปเดตให้ดูให้ชมครับมีหลายๆคลิปครับอย่าง FC บางคนเจออีกแล้วครับผมว่าเจออีกแล้วเจอคลิปไหนก็เจอลงไว้หลายอย่างครับ หลากหลายครับ <laughs> ซัมบะปีครับทั้งซ่อมทั้งอะไรครับผมลงไว้มีประโยชน์ผมก็ลงไว้ให้หมดครับมีประโยชน์มีทั้งงานซ่อมอะไร ผมลงไว้หมดแล้วครับ <laughs> อาจจะเจอหลายๆหลายๆอย่างครับ ก็ จบรีวิวแค่นี้ครับผม